สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาช้อปปิ้งกันที่ตลาดนัดจตุจักรนะคะ เพื่อเตรียมตัวซื้อของฝากนะคะญาติพี่น้องก่อนกลับอังกฤษนะคะ วันเวลารวดเร็วมากค่ะ ทุกครั้งก่อนกลับอังกฤษเนี่ยก็จะมาที่นี่เพราะว่าเขามีของมากมายหลายหลากให้เราซื้อเอาไปฝากคนที่อังกฤษนะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ที่แชมถ่ายเนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศของตลาดนัดจตุจักรกันค่ะ เดี๋ยวฉันจะมาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของตลาดนัดจตุจักรให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะทำให้ฉันนึกถึงว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะสมัยฉันเด็กๆฉันเคยรู้จักคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าลุงเล็กเนี่ยเขาเคยมาขายน้ำกับภรรยาของเขาที่นี่นะคะ ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยตอนที่ตลาดเพิ่งเปิดเนี่ยเขายังเคยชวนพ่อชวนแม่แชมมาเลยแต่พ่อแม่แชมเขาไม่เอานะคะ ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆสมัยก่อนเนี่ยค่าเช่าที่เนี่ยมันถูกมากเพื่อนๆนะคะ แล้วคนแก่คนเฒ่าเนี่ยนะรุ่นก่อนอ่ะเขาย้ายกันมาจากท้องสนามหลวงจากเพื่อนๆนะคะอ่ะประวัติความเป็นมาของตลาดนัดจตุจักรนะคะ ถือว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตลาดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดกรุงเทพมหานคร แต่ประวัติความเป็นมาของตลาดแห่งนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่นโยบายของรัฐบาลตั้งแต่สมัยนู้นเลยค่ะ จอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2482 ที่ประกาศให้ทุกจังหวัดมีตลาดนัดประจำจังหวัดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมให้ประชาชนมีพื้นที่ค้าขายสินค้าพื้นบ้านอย่างเสรีนะคะ พวกสินค้าเกษตรกรรมสินค้าหัตถกรรมนะคะ แต่เดิมทีนะ กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็เริ่มเปิดตลาดนัดแห่งแรกขึ้นที่ท้องสนามหลวงนะคะ ในปีพ.ศ. 2485 ถือว่าเป็นตลาดนัดประจำจังหวัดของกรุงเทพในยุคนั้นนะคะ ตลอดระยะเวลาหลายปีเนี่ยทางตลาดนัดเนี่ยต้องย้ายสถานที่หลายครั้งเนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงมีการใช้เพื่อจัดกิจกรรมต่างๆของรัฐนะคะ ตลาดจึงถูกย้ายไปนะคะ ย้ายมานะคะ แม้กระทั่งเคยไปอยู่ที่ตรงศาลาวังสลาลมนะคะ ต่อมาเนี่ยย้ายไปสนามชัยก่อนที่จะย้ายกลับมายังสนามหลวงอีกครั้งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทางกรุงเทพมหานครเลยเริ่มหานะคะ พื้นที่ถาวรสำหรับ ตลาดนัดขนาดใหญ่เพื่อรองรับพ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็สภาพเมืองที่ขยายตัวอย่างเร็วนะคะ ต่อมาเนี่ยนะในปีพ.ศ. 2520 ถึง 2522 นะคะ กรุงเทพมหานครได้มีแผนจัดตั้งตลาดนัดถาวรแห่งใหม่ โดยเลือกพื้นที่บริเวณสวนจตุจักรเนี่ยนะคะ ซึ่งมันเป็นพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เนื่องจากว่าพื้นที่มันมีขนาดใหญ่แล้วก็ใกล้กับถนนสายหลักนะคะ สามารถเดินทางสะดวก เมื่อโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วทางตลาดเนี่ยก็ได้ถูกย้ายมาที่บริเวณสวนจตุจักรเนี่ย เป็นการถาวรเลยค่ะนะคะ ตั้งแต่ในปี 2525 นะคะ ซึ่งตรงกับช่วงปีที่ประเทศไทยมีการจัดงานฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีถือว่าในปีนั้นเนี่ยการเปิดตลาดแห่งนี้เนี่ยนะมีความหมายเชิงประวัติศาสตร์ร่วมกับโครงการการพัฒนาพื้นที่ของสวนจตุจักรในยุคนั้นนะคะ และหลังจากย้ายมาเนี่ยตลาดนัดได้รับการจัดผัง เป็นโซนขายสินค้าอย่างชัดเจนนะ แล้วก็มีการสร้างจุดสัญลักษณ์สำคัญคือหอนาฬิกาจตุจักรในปี 2530 เพื่อฉลอง พระชนมพรรษานะคะ เฉลิมฉลองพระชนมพรรษา ครบ 60 ปีของรัชกาลที่ 9 นะคะทำให้ตลาดเริ่มมีภาพจำนะคะทางด้านสถาปัตยกรรม มีความเป็นระบบมากขึ้น โดยตลาดเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ จึงถูกขนานนามว่า Weekend Market นะคะ ตลอดหลายทศวรรษเนี่ยนะ ตลาดนัดจตุจักรเติบโตจากตลาดท้องถิ่นนะคะ สู่ตลาดนัดที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติปัจจุบันเนี่ยโอ้โหมี ร้านค้ามากมายเลยค่ะนะคะ แล้วก็ ผู้คนเนี่ยนะนักช็อปแม้กระทั่งแชมป์เนี่ยแชมป์ยังชอบมาช็อปเลยเพื่อนๆนะคะ เวลาทุกครั้งที่เรากลับมาไทยเนี่ยหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็ชอบค่ะ แล้วก็มีพวก ร้านหนังสือเก่านะคะ สมัยก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยแชมป์รู้จักมีคนหนึ่งนะคะเขาชื่ออาเตี้ยนะคะอาเตี้ยพ่อแชมป์เนี่ยขับสองแถวเนี่ยเขาก็จะไปรับหนังสือนะคะ รับจ้างเนี่ยขนของนะคะแล้วก็มาส่งตามร้านหนังสือต่างๆนะคะ นี่แหละคือความทรงจำของตลาดนัดจตุจักรนะคะเพื่อนๆแม้กระทั่งคนบางยี่ขันคนทางแถวที่แชมอยู่เพื่อนๆบ้านปูนน่ะนะลงเล่าบางยี่ขันเนี่ยก็มีพ่อค้าแม่ค้าที่ เคยมาขายของที่จตุจักรป่านนี้ก็ไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะคงอาจจะไม่ได้อยู่หรือว่าอาจจะงอมแล้ว แล้วก็ปล่อยให้ลูกให้เต้าให้หลาน หรือว่าอาจจะเซ้งเซิงกิจการไปก็ว่าได้นะคะ วันนี้ก็มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะที่มาของตลาดนัดจตุจักรนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปช็อปพร้อมๆกันนะจ๊ะ
And then what about น่านเหรอ
One nine as well.
นานโอเค
โอเคอยู่ไหนน่าน I get my name maybe. Oh.
ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
You think, yeah,
โอเค thank อ๋อจะกินน้ำแข็งค่ะ ชอบกินน้ำแข็ง โอเค ขอบคุณนะคะ ยาดมเหรอคะ
ครับ
ได้แล้วค่ะ diffuser นะคะ ซื้อกลับอังกฤษเชฟทอมเดินมาสักนิดก็หิวแล้วค่ะเพื่อนๆ นางก็เลยอยากกินเคบับนะคะร้านนี้แต่บอกว่าอร่อยนะคะเพราะว่านางบอกว่าโหกินอาหารไทยติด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 กันเลยนะคะอยากกินเปลี่ยนบ้างนะคะ รสชาติก็เลยโอ้ เคบับเคบับจ้านะคะเพื่อนๆราคาอยู่ที่ 80 บาท100นะคะ เพื่อนๆราคาประมาณนั้นเองนะ นี่เพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยวนางก็จะเดินไปกินไปนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ช็อปกันต่อค่ะเพื่อนๆวันนี้ที่มาเนี่ยนะทุกครั้งเนี่ยก็จะมาดูน้องหมาน้องแมวนะคะ สัตว์ต่างๆน่ารักมากเธอ ก็คือจุดเด่นอย่างหนึ่งของตลาดนัดจตุจักรก็คือนั่นแหละสัตว์ต่างๆนะคะ That's it. Sings. Oh.
Stay away.
Oh, baby.
Look at this chap up here.
Oh, he doesn't look as us.
Turn left.
Oh, so cute.
Fluffy one.
Yeah.
It's got blue eye and brown eye.
Oh, that's eating his own feet. Baby, look at that one. You like? Oh.
Hello, boy.
Quayman. Baby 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 Quayman. Baby.
Chap, can you? Where is that?
โอ้เพื่อนๆฉันชอบตู้นี้มาก ตู้เต่าบินเนี่ยฉันเห็นเวลาที่กลับไทยมาครั้งก่อนฉันก็เห็นตู้เต่าบินเนี่ยจะบอกว่าฉันเสลอก็เสลอนะคะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกนะ กับการที่ฉันได้ลองกดตู้เต่าบินโท อยากให้อังกฤษมีแบบนี้จังนะเฮ้ยคือมันพัฒนาก้าวหน้ามาก แค่หยอดเงินเข้าในตู้อะธนบัตรน่ะแล้วก็ กดเลือกเมนูอะโถตู้อะมันทำน้ำออกมาให้เลยนะคะสำหรับคนไทยใครที่ไม่ได้กลับเมืองไทยนานเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โห ร้านรวงเนี่ยนะแม้กระทั่งคาเฟ่เนี่ยพัฒนาไปไกลนะคะ มีมากมายหลายหลากเผลอๆจะเยอะกว่าลอนดอนซะอีกนะ เพื่อนๆแล้วน่ากินทั้งนั้นนะคะ ขนมขนมเนี่ยคนไทยเดี๋ยวนี้เขาทำถึงเธอ นะอ่ะลองดูเพื่อนๆเต่าบินครั้งแรกค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่แชมเห็นแถวส่วนที่สุวรรณภูมิอ่ะมันมีมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วที่แชมกลับมานะเพื่อนๆแต่ว่าฉันไม่เคยได้ลองกดไงเวลาสุวรรณภูมิเราก็ เครื่อง land ปุ๊บเนี่ยฉันก็ เตรียมตัวเข้าเมืองเลยค่ะ ไม่ได้แวะตู้เต่าบิน แต่พอมาจตุจักรเนี่ยเห็นตรงนี้เนี่ยก็เลยลองเพื่อนๆเฮ้ยรสชาติมันได้จริงๆค่ะ นะคะ ใครที่จะกลับไทยเนี่ยลองไปลองนะคะหยอดอะลองกดดูโทฟินฟินนะฉันอยากให้อังกฤษมีตู้เต่าบินแบบนี้จังเลยอะนะฉันว่าน่าจะปังปุริเย่อยู่นะเพื่อนๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีนักลงทุนนะคะ เอาไปลงทุนก็ได้ในอังกฤษในลอนดอนเนี่ยเพื่อนๆตู้เนี่ยน่าจะ ได้อยู่ได้อยู่เธอ รสชาติก็อร่อยนะคะ นี่เครื่องมันตีออกมานะคะฉันสั่งเป็นมัทฉะโอริโอเพื่อนๆเนี่ยพอเสร็จแล้วมันก็ลงมาอย่างนี้เลยจ้านะคะ โธ่ก้าวไก่ก้าวหน้ามาก ยังไงคลิปนี้แชมกับเชฟทอมก็ลาแล้วนะคะ Don't forget to subscribe our channel ลูกคุณหนูยูเค นะคะ See you again tomorrow นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะกลับอังกฤษแล้วนะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ หวังว่าทุกท่านคง enjoy กับการพาเดินตลาดนัดจตุจักรพร้อมกันกับพวกเรานะคะเพื่อนๆ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้นะคะ ให้ผ่านพ้นนะคะ วิกฤตน้ำท่วมนะคะ และขอให้ทุกท่านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะ